คาร์โล อันเชล็อตติกุนซือชั้นนำระดับโลกครับได้รับคำชื่นชมอย่างยิ่งที่สามารถพาเรอัลมาดริดเนี่ยพลิกนรกเอาชนะคู่แข่งในเวลาคับขันได้อีกครั้งพร้อมกับนำสโมสรผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยครับอันเช่ผู้ไม่มีแท็กติกตายตัวพร้อมปรับเปลี่ยนระบบตามการแข่งขันแต่สิ่งที่เขามีฮะอย่างแรกคือรู้วิธีการชนะรู้วิธีการควบคุมเกมและที่สำคัญเขารู้เรื่องการโกงความตายเป็นอย่างดีครับซึ่งสี่แมตช์แห่งความทรงจำครับที่อันเช่เคยพามาดริดพลิกนรกกลับมาโค่นคู่แข่งบนเวที ยู ซี แอล ครับมันมีแมตช์ไหนบ้างครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับแมตช์แรกครับเรอัลมาดริดซัดสามลูกดับฝันเอ็มบัปเป้ครับคุณยังจำโมเมนต์ที่ดาวิดอาราบายกเก้าอี้สีขาวขึ้นเหนือหัวและฉลองชัยชนะอย่างบ้าคลั่งตอนพลิกนรกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ใช่ไหมฮะนั่นคืออีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เชื่อว่าแฟนบอลมาดริดเนี่ยไม่มีวันลืมได้เลยเกมนั้นครับเป็นการเจอกันระหว่างมาดริดกับเปแอสเชในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยเกมแรกครับเป็นเปแอสเชชนะมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับจากฝีเท้าของคิเลียนเอ็มบัปเป้ในนาทีที่เก้าสิบครับส่วนนัดที่สองเนี่ยที่เกิดขึ้นที่สนามเบนาบิวเนี่ยก็ยังเป็นประธานเป้ครับที่โชว์ลีลาปั่นป่วนทำให้เห็นว่าทำไมราชันชุดขาวเนี่ยถึงอยากได้ตัวเอ็มบัปเป้นักหนาเพราะช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับเขาก็ยิงให้ปารีสขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ส่งผลให้สกอร์รวมนำเป็นสองต่อศูนย์ครับซึ่งตอนจบครึ่งแรกเนี่ยสปอตไลท์ฉายมาหาเอ็มบัปเป้และปารีสอยู่ฝั่งเดียวส่วนมาดริดครับยังไม่มีวี่แววที่จะกลับมาได้แต่แล้วครับสี่สิบห้านาทีหลังครับกลายเป็นหนังคนละม้วนอันเช่และลูกทีมเนี่ยสามารถหาวิธีรับมือกับประธานเป้ได้แล้วบวกกับพวกเขาเนี่ยมีโมเมนต์โกงความตายครับเมื่อคาริมเบนเซม่าครับซัดแฮตทริกเหมาคนเดียวสามประตูครับโดยใช้เวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีเรียกว่าเสียงสนั่นในถิ่นซานติโกเบนาบิวครับมันมีผลกระทบจิตใจคู่แข่งมากจริงๆนับเป็นโมเมนต์การเริ่มซีรีส์คนอึดตายยากครับฉบับแดนกระทิงของแท้เหตุการณ์ต่อมาครับเรอัลมาดริดพลิกเข้ารอบเชือดเชลซีครับรอบต่อมาฮะมาดริดเนี่ยผ่านไปเจอกับเชลซียุคโทมัสทูเคิลซึ่งช่วงนั้นครับสิงห์บลูมีปัญหารุมเร้าไม่ได้แข็งแกร่งแบบที่ผ่านๆมาดูแล้วไม่ใช่งานที่ลำบากของมาดริดมากนักครับหากเทียบฟอร์มแบบปอนต่อปอนณเวลานั้นครับและสุดท้ายครับก็เป็นราชันชุดขาวที่บุกไปชนะถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับมาได้ก่อนนัดแรกเนี่ยสามต่อหนึ่งซึ่งเบนเซม่าทำแฮตทริกได้อีกแล้วครับดังนั้นดูจากรูปเกมนัดที่สองก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะที่เบนาบิวกลับมีเรื่องช็อกเนื่องจากเชลซีโชว์ฟอร์มเหลือเชื่อบุกไปยิงใส่มาดริดถึงสามลูกกลายเป็นพลิกแซงขึ้นนำด้วยสกอร์สองต่อสามครับกระทั่งจุดเปลี่ยนของเกมครับคือการที่อันเช่ส่งโรดิโก้ลงสนามมาเป็นตัวสำรองนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับเขาอยู่ในสนามแค่ไม่กี่นาทีแทบจะสัมผัสบอลเป็นครั้งแรกก็กลายเป็นโรดิโก้นี่แหละฮะที่ยิงตีไข่แตกให้มาดริดตามมาหนึ่งต่อสามทำให้ทัพราชันชุดขาวเนี่ยได้ต่อลมหายใจยื้อชีวิตไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษและสุดท้ายก็เป็นคาริมเบนเซม่าคนดีคนเดิมครับที่ยิงประตูชัยให้มาดริดเนี่ยไล่ตามมาสองต่อสามและถึงแม้ว่าจบ ร้อยยี่สิบ นาทีจะไม่มีสกอร์เพิ่มเติมและมาดริดพ่ายแพ้ในเกมนี้แต่กระนั้นครับเมื่อรวมผลสองนัดกลายเป็นว่ามาดริดเอาชนะไปได้ ห้าต่อสี่ ครับผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแบบพลิกนรกอีกครั้งเพราะการเปลี่ยนเกมและการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้องของอันเช่จริงๆครับแมตช์ต่อมาครับเรอัลมาดริดพลิกชนะบาเยิร์นมิวนิกสองต่อหนึ่งครับเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้เกมพลิกนรกที่คุ้นเคยของมาดริดครับโดยเฉพาะกับคาร์โลอันเชล็อตติคนที่น่าจะเยือกเย็นที่สุดในสนามเพราะในขณะที่ซานติโกเบร์นาบิวกำลังสั่นสะเทือนไปด้วยเสียงฝูงชนที่ใส่ชุดสีขาวแต่เขากลับทำหน้านิ่ง reaction เรียบเฉยเหมือนว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นจนชินชาแล้วไม่มีใครคาดหวังเอาไว้นะว่าโคเซลูกองหน้าที่แฟนบอลร้องว่าเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมวะจะกลายเป็น super sub ครับรับบทฮีโร่ยิงสองประตูแซงหน้าดับบาเยิร์นแบบพลิกนรกด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมและโรดิโก้เนี่ยพยายามลองทำทุกวิถีทางก็ไม่สามารถเอาชนะหรือยิงผ่านมือมานูเอลนอยเออร์ได้สักทีครับอีกทั้งฮะยังมาโดนอัลฟองโซเดวี่เนี่ยแบ็กซ้ายของบาเยิร์นยิงขึ้นนำไปอีกทำให้สกอร์รวมตอนนั้นเนี่ยมาดริดตามหลังอยู่สองต่อสามในเวลาที่เหลืออีกแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นณเวลานั้นครับอันเช่ไม่มีอะไรจะเสียนอกจากส่งไพ่ตายอย่างโคเซลูลงมาอย่างน้อยเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้ครับและสุดท้ายครับมันเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดเพราะโคเซลูเนี่ยพร้อมกระโจนตัวเองไปอยู่ในจุดที่บอลจะไปหาเขาไปอยู่ในทุกที่ที่คิดว่าเขาจะสามารถทำประตูให้กับมาดริดได้สุดท้ายปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับเพราะโคเซลูยิงสองประตูแซงให้ราชันชุดขาวเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยมีทั้งช็อตวิ่งไปเก็บตกจากความผิดพลาดของนอยเออร์และวิ่งเข้าไปชาร์จ tap in จากหน้าปากประตูครับนับเป็นโมเมนต์ที่เขาจะไม่มีวันลืมแน่นอนครับแมตช์สุดท้ายครับเรอัลมาดริดพลิกนรกตบแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้ต้องใช้คำว่าโคตรบ้าโคตรคลั่งโคตรพลิกนรกเพราะมันเหมือนกับว่าเรอัลมาดริดครับโดนฝังทั้งที่ยังมีลมหายใจไปแล้วพวกเขาครับเหมือนถูกเอาดินมากลบหน้าแบบว่าไม่คิดว่าจะลุกขึ้นมาฟื้นคืนชีพได้อีกเลยเพราะโมเมนตัมเกมส่วนใหญ่ครับมันเทไปทางฝั่งแมนซิตี้มากกว่าแต่มาดริดครับฉกฉวยโอกาสเพียงไม่กี่นาทีแปลเปลี่ยนเป็นหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลครับแมตช์พลิกนรกแห่งความทรงจำของชาวมาดริดครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่บุกไปเยือนถิ่นเรือใบเพราะวันนั้นเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านบุกแหลกแบบเดินหน้าฆ่ามันชนิดที่ว่ามาดริดเนี่ยไม่ทันตั้งตัวครับโดนนำไปสองต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดและเกือบปิดเกมซัดลูกที่สามไปแล้วช่วงครึ่งชั่วโมงแรกครับจากช็อตที่ริยาดมาเลสเนี่ยหลุดไปแล้วเลือกยิงเองไม่ยอมจ่ายให้กับฟิลโฟเดนนั่นทำให้มาดริดเนี่ยยังคงมีลมหายใจและไล่ตีตื้นขึ้นมาสองต่อหนึ่งต่อให้แมนซิตี้ครับจะยิงประตูนำห่างไปอีกกี่ครั้งลูกทีมของอันเชล็อตติก็จะทำประตูไล่ตามหลังมาได้อยู่เสมอจนสุดท้ายครับสามารถเก็บสกอร์ที่น่าพอใจกลับเบนาบิวไปได้ด้วยการแพ้แค่ สี่ต่อสาม เท่านั้น และนั่นครับทำให้ราชันชุดขาวยังคงมีความหวังเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามครับรอบรองชนะเลิศเลกสองกลายเป็นว่าแมนซิตี้มาได้ประตูสำคัญครับนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากริยาดมาเลสนาทีที่เจ็ดสิบสามประตูนี้ครับเหมือนดับความหวังในการผ่านเข้ารอบของมาดริดไปเลยครับเพราะขณะนั้นเนี่ยมาดริดเป็นรองมากครับยิงตรงกรอบยังยากพร้อมกับความมั่นใจมันเริ่มสูญเสียไปพอสมควรแล้วไม่มีวี่แววเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์ใดๆให้มันเกิดขึ้นได้กระทั่งครับโรดิโก้ฮะที่อันเช่ส่งลงไปเล่นในฐานะตัวสำรองได้ปฏิบัติการพลิกนรกให้แฟนบอลได้อึ้งรับประทานหลังวิ่งเข้ามาโฉบจิ้มตัดหน้าเอเดอร์ซอนครับเป็นประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่เก้าสิบแบบพอดิบพอดีฮะณเวลานั้นครับที่ซานติอาโกเบร์นาบิวเนี่ยสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวแฟนบอลในสนามแหกปากส่งเสียงเชียร์กันลั่นสังเวียนกระตุ้นให้นักเตะเดินหน้าต่อไปเพราะทดเวลาบาดเจ็บถึงหกนาทีและอย่างที่เราทราบครับประวัติศาสตร์ก็ต้องจารึกเนื่องจากโรดิโก้คนเดิมฮะมาโขกให้มาดริดเนี่ยยิงแซงนำแมนซิตี้สองต่อหนึ่งก่อนหมดเวลาต่อลมหายใจให้กับทีมไปลุ้นกับซิตี้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับจนกระทั่งครับคาริมเบนเซม่าฮะรับบทพระเอกครับซัดจุดโทษให้มาดริดขึ้นนำสามต่อหนึ่งพร้อมกับเป็นประตูชัยพาสโมสรครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับลิเวอร์พูลได้สำเร็จก่อนจะคว้าแชมป์รายการนี้ในเวลาต่อมาครับและนี่คือทั้งหมดครับของขอบสนาม INSIDE เกี่ยวกับเรื่องราวพลิกนรกในยุคของอันเช่ที่ทำการพามาดริดไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จครับก็ต้องดูว่านี่คือนัดชิงอีกหนึ่งครั้งของอันเช่เขาจะพามาดริดครองความยิ่งใหญ่ได้ต่อไปหรือจะโดนดอร์ทมุนด์ลูบคมเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับขอบสนามด้วยนะจ๊ะ